สวัสดีครับพี่น้องคนหาปลาราษีครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตนะครับเนาะ กุดฝายน้ำล้น กุดน้ำใสเฮานะครับ ตอนนี้ท่วมหมดแล้วครับ ฝั่งพุ้นเนาะครับ ที่ผมข้ามไปใส่เบ็ดประจำก็เรียบร้อยครับ คือแบบท่วมล้นเต็มเลยเนาะครับ มาหมดแล้วครับ ทางหม่องนี้ก็จะเป็นหนองกะเหลียงก็เรียบร้อยครับ ต่อลงไปพุ้นเนาะครับ ลงไปฮอดปากอีจ่อนนะครับ ติดกับแม่น้ำมูลเฮาครับ ครับ ตอนนี้ก็ท่วมหนักแฮงครับ ก็ชาวบ้านเพิ่นก็มาตึกแหเนาะครับเนาะ จอบปลาขึ้นเนาะครับ พ่อใส่แหจักเส้น สองเส้น สองเส้นยังบ่คาอยู่บ่ ครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ฝั่งหนองหานนะครับ ที่ผมไปใส่เบ็ด ผมก็สิเลาะจากนั้นนะครับ จากป่าเนี่ยเป็นถนนลงไปนะครับ ลงไปทางปากกระจ่อนครับ พู้นไกลๆ พุ้นครับ ตอนนี้คือข้ามบ่ได้แล้วครับ น้ำขึ้นสูงขึ้นไวแฮงครับ ตอนนี้เข้าท่วมหมดเลยครับ น้ำมาเร็วแฮงนะครับเนาะ นี่ครับ อัปเดตน้ำเนาะครับ หาหม่องใส่เบ็ดหม่องใดดีเนาะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นไวโพดเนาะครับ